ไออองฟองอองฟองเล่นเสร็จสงสัยดำ
กูอยากไปเอาฟังแน่
รักบี้หรือรักบี้หรือแชร์บอล
แต่บอลกูอยากเล่นมาก
ก็ดูดินะมันลงไปล้มอย่างเงี้ยรักบี้
อ้าแล้วไปปัดให้ได้
รักบี้ไม่ใช่แชร์บอลหรอกรักบี้
เอ้ยอ้าวเออเก่ง อ้าว เอ้ยอย่าทำให้เจ็บขานะ
โอ้
เออ
แต่เธอต้องซื้อให้ครูก่อน ต้องซื้อให้ครูก่อน
อ้าวยัง แข่งด้วยเหรอ แข่งด้วย แข่งด้วยเหรอ ถ้าไม่แข่งก็นั่งลงมองไม่เห็น
ทำไง
มากดหาใหม่อ่ะ ขอโทษด้วยละกัน
ออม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 
ถ่ายไม่โดนนิดนึงเพราะว่ามันเริ่มชอบเริ่มใหม่
แล้วก็ กรรมการก็ไม่เป่า กรรมการก็ไม่เป่า <laughs> รองเท้าหลุด
เออเขาเปิดเพลงมันนะอยากเต้นอ่ะ
เขาแข่งอันนี้เขาแข่งเล่นดนตรีกันโดม
ครูทำไมเขาเปิดเพลงมันจัง
จ้า
เฮ้ย ห้ามเบิ้ลบอลนะครับเฮ้ย
ชุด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 
แปดต่อหก
ก็สุดท้ายลงสี
เอาไปเอาไป เอออะไรวะ นักกีฬา
โอ้โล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 
กำลังพักกันอยู่ ใช่สีเขียวกับสีส้มกำลังพักนะคะอันนี้สีส้มอันนู้นสีเขียว
ซ้อมนะสามารถ
ตอนนี้
ซ้อม
สีเขียวนำไปประมาณ
นี่
แปดสีส้มได้หก แปดต่อหกนะฮะ
อ้าวใบตองยังไม่ได้ลง แสดงว่าใบตองไม่ได้ลงอ๋อเขาเอาคนเก่า ค่ะพวกเราเต้นอยู่ค่ะ โอ้ยชัดติ้วอ่ะครู
โหคนเยอะจัง อะ เราดีกว่า ได้แล้วหนีโดนนะ นี่นะคะ
อ่านะครับมีตู้นะใส่กระเป๋าใส่เหรียญได้นะครับสีน้ำตาลนะครับ กระเป๋าใส่เหรียญได้ใส่เหรียญสีน้ำตาลนะใครเอาไว้ครับรู้ด้วยนะครับ มีสีทองไปเลยกระเป๋า ข้างในมีเหรียญอยู่นะครับ หาของให้ครับ อะไรนะ อะไรนะ ลงยางมีที่ขนมมีข้าวโมงนะเรียบร้อย อ่าไม่ให้เอาขนม เชียร์เก้าอี้ยังมีอยู่นะครับ นะให้มีแล้วก็ให้เก็บเรียบร้อย ถ้าไม่มีที่เก้าอี้นะลงมาเลย เดี๋ยวใครยืนนะไอ้ ไอ้ มาเร็วยืน
น้องไอ้เกดน้องอ่ะแม่น้องทำไมไม่มา
อ่า อ่า มีติดด้วย ติดด้วย สีเหลือง ต้นนะ กระเป๋าสตางค์สีชมพูลายพิตตี้นะครับเมื่อวานนี้มี กับข้าวตอนเย็นนะครับกระเป๋าสตางค์สีชมพูลายพิตตี้นะครับ กระเป๋าสีชมพูลายพิตตี้นะครับแล้วก็มีกระเป๋าสีน้ำตาลกระเป๋า สีน้ำตาลนะครับของใครที่ ทำหล่นไว้ก็ขอดูได้นะครับ ใครที่รู้ว่าของพี่คนไหนก็เข้ามาบอกนะครับไม่มีเสียใจนะครับเอาของคืนนะครับ กระเป๋าสตางค์สีน้ำตาลนะครับกระเป๋าสตางค์ สีน้ำตาลเล็กๆนะครับ หนึ่งใบ ถ้าใครมีเดี๋ยวหนูด้วยนะครับแล้วก็มีกระเป๋าสตางค์สีชมพูนะครับลายพิตตี้นะครับ มีไหม ไม่ใช่นะครับ ไม่อย่างนี้เลย ลงมาอย่างนี้เลย ลงมา อย่างนี้เลยลงมา
คิดนาน คิดนานคิดนาน อย่าอย่าคิดนานอย่าคิดนานคิดเร็วๆ
มันโยนให้ใครก็ได้ดิ เขาไม่รู้ก็มีดนตรีแล้ว
คือจริงๆอ่ะตัวปัดตัวปัดสี สีส้ม ต้องกระโดดสูงกว่านี้ เพราะว่าปัดตะกร้อหรือปัดบอลก็ได้เราปัดได้หมด ปัดให้แค่อยากให้บอลมันเข้า